สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel ค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุงแก้วสารพัดของเรานะคะ ยิ่งหน้าร้อนนะคะ ทำยังไงไม่ให้เขาเหี่ยวเฉานะคะ ให้เขาแตกหน่อแตกกอมาเร็วค่ะ ใบสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่2อย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า5 ลิตรค่ะ แม่ปานจะมาใช้วันนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาก็มีประโยชน์นะคะ ก็บำรุงพืชให้แตกยอดแตกใบดีนะคะ ไม่ให้เหี่ยวเฉาง่ายนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ บำรุงดินได้ด้วยค่ะ ตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะ ปรับสภาพดินค่ะ ทำให้ดินดีนะคะ ดินร่วนซุยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แม่ปานจะมาใช้วันนี้นะคะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่เขาก็จะมีวิตามินโปรตีนเยอะแยะเลยนะคะ ก็ทำให้ ต้นแก้วสารพัดนึกของเราแตกยอดแตกใบดี ทำให้สีสวยนะคะ ใบใหญ่ใบเขียวค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ เราจะใช้กับพืชผักไม้ประดับเราใช้ได้นะคะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ มีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆ แม่ปางก็จะมาใช้นะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ แม่ปางก็จะใส่ฮอร์โมนไข่นะคะ 2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ยิ่งหมักไว้นานยิ่งมีประสิทธิภาพนะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะ ใส่ไปเลย2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ถ้าเราจะใช้เยอะเราก็เพิ่มปริมาณนะคะเพื่อนๆ แต่ของแม่ปานมีน้อยค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทำเก็บไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ มีประโยชน์มากเลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แม่ปานก็จะใส่ประมาณ50 มล.นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่ไปเลย ค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ไปรดกับต้นแก้วสารพัดนึกเราได้เลยนะคะ ทำให้ต้นไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะ แตกยอดแตกใบดีด้วยค่ะ 2 อย่างนี้นะคะ ประโยชน์เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ปางก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ มีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูแก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ ว้าวใบมันเงาสีสวยด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะลูกเขาก็ต้น ใหญ่ต้นสวยด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังเป็นสาวเล็กๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆใบมันเงาเลยค่ะแม่ปานก็จะมาใช้รดเลยนะคะ หนึ่งแก้วเลยค่ะ สดชื่นตลอดเลยนะคะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกของเรานะคะขนาดอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่สีสวยลายชัดเจน อยู่เหมือนเดิมค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูตัวผู้นะคะยิ่งสวยเลยค่ะ ใบใหญ่ ลายชัดเจนค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆกระดูกเขาก็จะนูนๆนะคะ หูก็ยาวค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยแม่ปานก็จะใช้รดเลยค่ะ หนึ่งแก้วเลยนะคะ ว้าวมาดูกระถางนี้นะคะเพื่อนๆยิ่งใบใหญ่ใบสวยด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะมีใบใหม่เขาออกมานะคะยิ่งมันเงาเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เหมือนกับพลาสติกเลยค่ะเพื่อนๆใบของเขานะคะ ใบมันวาวด้วยค่ะ ลายชัดเจนนะคะรดเลย หนึ่งแก้วเลยค่ะรดเลยค่ะ ค่ะกระถางนี้เช่นกันค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบไม่มีเหี่ยวเลยนะคะเพื่อนๆยิ่งใบสดชื่นนะคะเพื่อนๆรดเลยค่ะ ไม่มีใบเหี่ยวใบเฉาเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะแก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ กระดูกเส้นกลางเขาก็สีสวยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ลายชัดเจนด้วยค่ะ ค่ะสูตรนี้เราก็มาใช้กับอโกนิมาก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะแตกหน่อแตกกองมาเพียบเลย แม่ปานก็จะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆรดเลยค่ะ ใบสวยด้วยนะคะสีเข้มด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะกระถางนี้ก็จะเป็นมณีแดงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แตกหน่อแตกกอมาเพียบเลยค่ะ รดเลยค่ะหนึ่งแก้วเลยค่ะ เพื่อนๆกระถางนี้แม่ปันจำชื่อเขาไม่ค่อยได้นะคะ นี่ก็ยิ่งสวยเลยค่ะใบมันวาวเลยค่ะ รดเลย เขาเรียกค้าอะไรสักอย่างนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแม่ปานจำไม่ได้ค่ะตระกูลค้านะคะ สวยมากเลยค่ะใบเขานะคะ ค่ะ คลิปนี้แม่ปางก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ